ค่าไฟแพงหูฉีก ปัญหาใหญ่ที่กัดกินกระเป๋าเงินของคนไทยทุกคน แต่ไม่ต้องกังวล เพราะรัฐบาลกำลังเร่งเครื่องหาทางออกให้คุณ วันนี้เราจะมาเจาะลึกมาตรการลดค่าไฟและค่าครองชีพด้านพลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นอีกวันสำคัญ เมื่อนายอนุทิน ชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีได้หารือร่วมกับนายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานณทำเนียบรัฐบาลเพื่อวางแผนและประกาศมาตรการที่จะช่วยลดภาระค่าไฟฟ้า และค่าครองชีพด้านพลังงานให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ซึ่งไม่ใช่แค่การพูดคุยแต่เป็นการลงมือทำจริง รัฐบาลชุดนี้เตรียมผลักดัน สาม โครงการหลักด้านพลังงานที่จะเป็นเหมือนฮีโร่มาช่วยกอบกู้สถานการณ์ค่าไฟแพงนั่นก็คือ โครงการโซลาร์ฟาร์มชุมชน โอกาสทองของชุมชนในการเป็นเจ้าของพลังงานสะอาดและลดค่าไฟได้จริง โครงการโซลาร์สูบน้ำเพื่อการเกษตร ช่วยเกษตรกรลดต้นทุนค่าน้ำมันค่าไฟเพิ่มผลผลิตและยกระดับคุณภาพชีวิต โครงการส่งเสริมโซลาร์รูฟท็อปในบ้านพักอาศัย ติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านตัวเองแถม ยังได้ลดหย่อนภาษีอีกด้วย คุ้มกว่านี้มีอีกไหม แต่เดี๋ยวก่อน โครงการเหล่านี้ไม่ได้มาแบบง่ายๆนะครับ รัฐบาลต้องผ่านการพิจารณาและอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ก่อน ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์หน้า เตรียมตัวให้พร้อม นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าว ถึงรายละเอียดเบื้องต้นของแต่ละโครงการไว้อย่างน่าสนใจ หนึ่ง โซลาร์ฟาร์มชุมชน พลังงานชุมชนพัฒนาท้องถิ่น โครงการนี้เน้นการสร้างความร่วมมือระหว่างเอกชนและชุมชน โดยให้เอกชนเป็นผู้ลงทุนและดำเนินการติดตั้งระบบโซลาร์ฟาร์ม ส่วนชุมชนมีหน้าที่พิจารณาพื้นที่ที่เหมาะสม และที่สำคัญ ครัวเรือนในชุมชนจะได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้าจากการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายโดยตรง แถมยังได้ส่วนลดถึง แปดสิบ สตางค์ต่อหน่วย และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม ไม่ใช่แค่ลดค่าไฟ แต่ชุมชนยังจะได้รับการแบ่งปันผลประโยชน์ ในด้านการพัฒนาและสวัสดิการต่างๆ เช่น สาธารณสุข สาธารณูปโภค และการศึกษา เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว นอกจากนี้หน่วยคาร์บอนเครดิตที่เกิดขึ้นจากการผลิตไฟฟ้าจากโครงการจะเป็นกรรมสิทธิ์ของภาครัฐ ซึ่งจะนำไปใช้ประโยชน์ในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อไป คาดการณ์ว่าโครงการนี้จะช่วยสร้างเงินลงทุนจากภาคเอกชนถึง สามหมื่น ล้านบาท สร้างงานได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ตำแหน่ง และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง ศูนย์จุดเก้าเจ็ดหก ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี สอง โซลาร์สูบน้ำเพื่อการเกษตร น้ำดีชีวิตดีเกษตรกรร่ำรวย โครงการนี้ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ต้องแบกรับภาระค่าไฟฟ้าหรือน้ำมันเชื้อเพลิงในการสูบน้ำเพื่อการเกษตร โดยจะติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ให้เกษตรกรได้ใช้ฟรีๆ คิดดูสิว่าเกษตรกรไม่ต้องเสียเงินค่าน้ำมันค่าไฟอีกต่อไป สามารถเข้าถึงแหล่งน้ำได้ง่ายขึ้นปลูกพืชได้หลากหลายชนิดมากขึ้นเพิ่มผลผลิตต่อไร่และมีรายได้เพิ่มขึ้น ชีวิตดีๆ โครงการนี้ตั้งเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย ระบบครอบคลุมพื้นที่เกษตรกรรมประมาณ เจ็ดแสน ไร่ใช้งบประมาณรวม หนึ่งหมื่น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท โดยจะเริ่มดำเนินการทันทีในระยะแรก ห้าสิบ ระบบในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้ง สิบหก จังหวัด ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรประหยัดค่าไฟได้ถึง ยี่สิบสามจุดห้า ล้านบาทต่อปีหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ต่อปี และมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ หกสิบหกจุดหนึ่งสี่ ล้านบาทต่อปีหรือประมาณ สี่พันสามร้อย บาทต่อไร่ต่อปี สาม โซลาร์รูฟท็อป ติดปุ๊บลดหย่อนภาษีปั๊บ โครงการนี้เป็นเหมือนของขวัญสำหรับคนอยากมีบ้านประหยัดพลังงาน รัฐบาลจะส่งเสริมให้ประชาชนติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปบนหลังคาบ้าน โดยมีมาตรการทางภาษีเป็นตัวช่วย ฟังไม่ผิด ติดโซลาร์เซลล์แล้ว สามารถนำเงินลงทุนมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สองแสน บาท ยิ่งไปกว่านั้น ยังช่วยลดค่าไฟฟ้าในบ้านลดการใช้พลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย โครงการนี้ตั้งเป้าหมายไว้ที่ เก้าหมื่น ครัวเรือน โดยผู้ที่สนใจจะต้องเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทที่หนึ่ง เฉพาะบ้านอยู่อาศัย และเป็นผู้มีเงินได้ ซึ่งมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยสามารถติดตั้งระบบโซลาร์รูฟท็อปขนาดไม่เกิน สิบ กิโลวัตต์ แต่ตรงนี้อาจมีประเด็นให้ถกเถียงกัน การไฟฟ้าอาจสูญเสียรายได้จากการขายไฟฟ้าประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบหกจุดสองสี่ ล้านบาท และภาครัฐอาจสูญเสียรายได้จากการเก็บภาษี สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท แต่ในขณะเดียวกันก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศจากการลงทุนประมาณ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและสร้างงานสร้างอาชีพได้อีกด้วย คุ้มหรือไม่คุ้ม แล้วคุณล่ะคิดว่าอย่างไร ถึงตรงนี้แล้วคุณคิดว่ามาตรการเหล่านี้จะช่วยแก้ปัญหาค่าไฟแพงได้จริงหรือไม่ โครงการไหนที่คุณสนใจมากที่สุด และมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะบอกรัฐบาล มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย เพราะเสียงของคุณมีความหมาย